สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สังคมประชาธิปไตยทั่วโลกพบกับการสูญเสียครั้งสำคัญนะครับการจากไปของชายผู้เป็นตำนานเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ผู้มีประวัติการต่อสู้ที่เป็นที่เล่าขานเป็นที่จดจำเป็นที่พูดถึงกันไปทั่วโลก ประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลานะครับก็จากไปในวัย เก้าสิบห้า ปีรายการของเราตรงนี้ก็ขอไว้อาลัย ให้กับความกล้าหาญความอดทนอดกลั้นแล้วก็ความสง่างามจากการต่อสู้ของสุภาพบุรุษท่านนี้นะครับกลับมาดูสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยนะครับเวทีชุมนุมของกปปสก็เดินเครื่อง เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ขึ้นเวทีพูดจาปราศัยแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผมเข้ามาจัดรายการเนี่ยนะครับคุณสุเทพยังไม่ได้ประกาศชัดว่าจะมีมาตรการยกระดับหรือว่ามาตรการเผด็จศึกอย่างไร อย่างไรก็ตามนะครับทีมงานถ้าหากว่าทราบมาตรการหรือสิ่งที่คุณสุเทพประกาศว่าจะเคลื่อนไหวประการใดแล้วเนี่ย แจ้งมาให้ผมทราบก็จะได้สนทนากันเสียในรายการนี้เลยนะครับเราไปดูที่ข้อเรียกร้องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณในนามของกปปสต่อรัฐบาล จริงๆเนี่ยถ้าดูข้อเรียกร้องเนี่ยต้องบอกว่าเรียกร้องต่อประเทศไทยเลยด้วยซ้ำไปนะครับ จากการที่คุณสุเทพเชิญชวนประชาชนออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านพรบนิรโทษกรรม หลังจากนั้น ก็เคลื่อนที่มาเป็นการขับไล่รัฐบาลชุดนี้ แล้วในที่สุดก็ยกระดับมาจนถึงขั้นปฏิวัติประชาชน เกิดคำถามขึ้นโดยทั่วไปนะครับว่าปฏิวัติประชาชนคืออะไรคุณสุเทพ ไม่ได้อธิบายในช่วงต้นแต่สุดท้ายเจอคำถามมากๆเข้าก็ขยายความเพิ่มว่าจะต้องให้มีสภาประชาชนแล้วสภาประชาชนก็จะตั้งรัฐบาลของประชาชนมีนายกรัฐมนตรีจากประชาชนหมายความว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มาถึงตรงนี้หลายฝ่ายรวมกระทั่งนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าสิ่งที่คุณสุเทพเรียกร้องเนี่ยไม่สามารถเป็นได้จริงภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนี้ เพราะรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยไม่มีบทบัญญัติใดเปิดให้มีสภาประชาชนเปิดให้มีรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้ คุณสุเทพ ก็เลยขยายความเพิ่ม ซึ่งผมต้องพูดตรงไปตรงมานะครับผมดูว่าสิ่งที่คุณสุเทพอธิบายต่อเนื่องกันมาเป็นช่วงๆเนี่ย เป็นเรื่องของการคิด เป็นเรื่องของการพยายามจะนำพาไอ้คำว่าปฏิวัติประชาชนเนี่ยไปต่อให้ได้ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีพิมพ์เขียว ที่จะออกมาแบบสุดทางว่านับหนึ่งเป็นยังไงนับสองเป็นยังไงนับสามเป็นยังไงข้อกฎหมายตรงไหนบทบัญญัติใดรองรับไม่มีฮะแต่เมื่อเจอคำถาม ก็อธิบายกันเป็นช่วงๆเป็นหลักกิโลเมตรไป หลักกิโลเมตรนี้คุณสุเทพก็หยิบเอารัฐธรรมนูญมาตราสามกับมาตราเจ็ดมาอธิบายว่าสิ่งที่คุณสุเทพเรียกร้องเป็นไปได้แน่ๆภายใต้บทบัญญัติของสองมาตรานี้ มาตราสามความง่ายๆครับเขาบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนมาตราเจ็ดก็บอกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ก็ให้ปฏิบัติตามประเพณีปฏิบัติในระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จริงๆมาตราสามเนี่ยไม่น่าจะเป็นมาตราที่เอามากล่าวอ้างใดๆได้เลยนะครับเพราะว่านี่เป็นหลักการปกติของระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชน แต่คุณสุเทพเอามาอ้างเพื่อบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องทวงคืนอำนาจอธิปไตยนั้น จากรัฐบาลกลับมาสู่มวลมหาประชาชน ในขณะที่มาตราเจ็ดคุณสุเทพบอกว่าเมื่อรัฐบาลคืนอำนาจอธิปไตยมาแล้วนายกรัฐมนตรีออกไปรัฐบาลออกไปไม่มีสภาก็จะเกิดภาวะการที่เรียกว่าไม่ได้บทไม่มีบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้เข้ามาตราเจ็ดทันทีจะนำไปสู่การขอนายกรัฐมนตรีพระราชทาน หลายฝ่ายก็แสดงความเห็นคัดค้านอีกแล้วครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ ได้มีการหยิบยกพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชัดเจนนะครับคนไทยประจักษ์ทราบโดยทั่วกันพระองค์ท่านตรัสว่ามาตราเจ็ดไม่เป็นประชาธิปไตย แต่ว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็เลือกที่จะอธิบายต่อว่า มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนายกรัฐมนตรีพระราชทานเนี่ย ก็คือกรณีของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ที่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการลาออกของจอมพลถนอมกิตติขจรในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เราจะโฟกัสประเด็นนี้กันคืนนี้ครับท่านผู้ชม เอาชัดๆนะครับว่าสำหรับผมผมเห็นเหมือนกับนักวิชาการเห็นเหมือนกับนักประชาธิปไตยโดยทั่วไป ว่าสิ่งที่คุณสุเทพเรียกร้องไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในรัฐธรรมนูญนี้นอกจากเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นไม่ได้ในรัฐธรรมนูญนี้แล้วไม่มีทางเกิดขึ้นได้ตามวิถีทางประชาธิปไตยด้วย นอกจากนั้นก็ต้องพูดกันให้ชัดนะครับว่า สิ่งที่คุณสุเทพกล่าวอ้างโดยยกตัวอย่างกรณี ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทานในความหมายที่จะอธิบายเชื่อมโยงกับมาตราเจ็ดนี้แต่อย่างใด ผมเท้าความย้อนหลังนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ในปี สองพันห้าร้ อยสิบสี่ เนี่ยนะครับ จอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยรัฐประหารตัวเองคือตัวเองก็มีอำนาจเป็นรัฐบาลอยู่นี่แหละครับแล้วก็ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจตัวเองเสียในเดือนพฤศจิกายน หลังจากนั้นเนี่ยในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็มีการประกาศบังคับใช้ธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทยนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทีนี้ในธรรมนูญการปกครองนี้เนี่ยมีบทบัญญัติมาตรา สิบสี่ ระบุเอาไว้หลายวรรคนะครับแต่ว่าผมจะอ่านวรรคสำคัญสักสองวรรคให้ท่านผู้ชมพอเห็นภาพ วรรคแรกบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งและรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำและมีจำนวนตามสมควรประกอบเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน อีกวรรคหนึ่งนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะเดียวกันมิได้ อันนี้ก็ชัดว่าหลังการรัฐประหารของจอมพลถนอมเนี่ยไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง มีการแต่งตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ตามบทบัญญัติของธรรมนูญการปกครองฉบับนี้ แล้วจอมพลถนอมก็เป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีตามธรรมนูญนี้เนี่ย ต้องไม่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรัฐมนตรีก็เป็นไม่ได้ อ้าวจอมพลถนอมก็กุมอำนาจเรื่อยมาจนขบวนการนักศึกษาประชาชนออกมาขับไล่โค่นล้มจอมพลถนอม ต้องลาออกจากตำแหน่ง เมื่อลาออกจากตำแหน่งเนี่ยก็มีการแต่งตั้งศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี การเข้ามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์จึงเข้ามาตามบทบัญญัติของธรรมนูญการปกครองนี้ หาใช่เข้ามาเป็นนายกพระราชทานหรือหาใช่เข้ามาตามประเพณีปฏิบัติของระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามที่คุณสุเทพกล่าวอ้างไม่คนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิงไม่เกี่ยวกัน คือธรรมนูญนี้เนี่ย บอกว่านายกรัฐมนตรีนี่มาจากการแต่งตั้งแล้วนายกรัฐมนตรีก็เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีการแต่งตั้ง เท่านั้นเองครับ เอามาอธิบาย เป็นเรื่องเชื่อมโยงกับมาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ ทีนี้พอมาพูดถึงรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องมาดูแหละครับว่าข้อเรียกร้องของคุณสุเทพเนี่ย จะเดินไปถึงมาตราเจ็ดได้ไหม มาตราเจ็ดเขาบอกว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีบัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้รัฐบาลนี้จะคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนอย่างที่คุณสุเทพเรียกร้องเนี่ย ทำได้ไม่มากกรณีครับเช่นยุบสภา ถ้ายุบสภาเนี่ยรัฐธรรมนูญก็บัญญัติเลยครับว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ชัดเจนครับ ถ้านายกรัฐมนตรีลาออก สภาผู้แทนราษฎรยังอยู่ สภาผู้แทนราษฎรก็จะต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ มาทำหน้าที่ ดังนั้นเนี่ย สองกรณีนี้ก็เป็นกรณีที่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ก็ต้องทำไปตามนี้ครับเป็นอื่นไม่ได้ ทีนี้ถ้าไปถึงขั้นว่า นายกรัฐมนตรีประกาศมอบอำนาจอธิปไตย ให้กับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ให้กับกลุ่มผู้คนที่คุณสุเทพเรียกว่ามวลมหาประชาชนเนี่ยมันไม่มีให้ทำได้ฮะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยรับอำนาจอธิปไตยจากประชาชนผ่านการเลือกตั้งแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้มีสิทธิ์ขาดที่จะไปเที่ยวมอบให้กับใครคนนั้นคนนี้ ท่านผู้ชมนึกภาพออกนะครับดังนั้นผมฟันธงฮะ กรณีข้อเรียกร้องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณจะเกิดมีขึ้นจริงได้ ทางเดียวครับคือรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ เท่านั้นเองไม่มีทางอื่น กับอีกทางหนึ่งซึ่งหลายฝ่ายก็พยายามจะเรียกร้องผมเองก็พูดในรายการนี้เมื่อสองคืนก่อนว่า มันจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม ผมยืนยันว่าการมีสสรมาทำหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญ น่าจะเป็นทางออกจากวิกฤตนี้ได้ คุณสุเทพพยายามอธิบายต่อว่าถ้าให้มีการเลือกตั้งสสรเนี่ย เดี๋ยวรัฐบาลก็จะใช้เสียงข้างมากเอาสสรที่เป็นพวกตัวเองเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญตามต้องการอีก ถามว่าถ้าอย่างนั้นคุณสุเทพเอามวลมหาประชาชนที่คุณสุเทพกล่าวอ้างไปไหนฮะ มวลมหาประชาชนที่ว่าเนี่ย คุณสุเทพไม่ได้บอกว่าเป็นคนส่วนมากโดยซ้ำไปนะฮะบอกว่าเป็นคนทั้งประเทศ ถ้ามั่นใจเช่นนั้นเนี่ย เราก็ให้มวลมหาประชาชนจะกี่มวลก็ตามเนี่ยนะฮะ ไปจัดการ สรรหาคนที่จะมาทำหน้าที่สสรแล้วบ้านเมืองก็เดินหน้าได้ เทียบกับการรัฐประหารแล้วเนี่ย ผลเสียหายร้ายแรงมันต่างกันมากครับแต่สิ่งที่คุณสุเทพกำลังทำอยู่เนี่ย ชัดๆนะฮะว่า หลังจากนี้ น่าจะมีการสร้างสถานการณ์ ให้มันเกิดความวุ่นวายให้มันเกิดวิกฤต เพื่อเป็นเงื่อนไขให้กองทัพต้องออกมาแสดงท่าที ทั้งทั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมเองต้องขอชื่นชมนะครับนายทหารใหญ่ในกองทัพทั้งหลาย ที่ท่านวางตัวได้อย่างเป็นที่อบอุ่นใจของประชาชน คือท่านมาจัดการเจรจามาประสานงานนะครับให้ทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันเนี่ยผมว่าประชาชนไม่ติดใจครับเขาดีใจด้วยซ้ำไปที่มีการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองข้าง แต่เมื่อมีการถามถึงการจะเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองอย่างอื่น แม่ทัพนายกองทั้งหลายพูดชัดว่าการเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง สัญญาณแบบนี้เนี่ย ทุกคนสบายใจ แต่การชุมนุมโดยคุณสุเทพเนี่ยพยายามเหลือเกินนะครับ ที่จะทำให้ กองทัพเนี่ยจำเป็นจะต้องออกมาแสดงบทบาท ตรงนี้ครับผมถึงบอกว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้มันประหลาดครับเราน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่มีการพยายามบีบบังคับให้ทหารยึดอำนาจ ขนาดว่าแม่ทัพนายกองเนี่ย พยายามที่จะ พูดน้อย แสดงความเห็นน้อย พยายามที่จะอยู่ในกรอบในกติกา แต่ก็แปลก มีคนพยายามจะไปเคาะประตูกองทัพให้ออกมาตลอดเวลา ผมพูดไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีครับ แต่ ทิศทางการเมืองเนี่ยมันอ่านเป็นอื่นไม่ได้จริงๆนอกจากต้องอ่านแบบนี้ เราฉายหนังย้อนไปดูตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้ครับท่านผู้ชม คล้ายๆกันนะฮะ ขณะนั้นเนี่ยมีการออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็มีการชุมนุมมีการเคลื่อนไหวจำนวนมาก นะแต่ว่าตอนนั้นคำว่ามวลมหาประชาชนเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะพิเศษแบบตอนนี้เท่านั้นเองแต่ว่าผู้นำการชุมนุมก็อ้างว่ามีประชาชนจำนวนมากไม่ยอมรับรัฐบาลชุดนี้ หลังจากนั้น ก็มีการยื่นข้อเรียกร้องมาตราเจ็ด หลังจากนั้น พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งประกาศบอยคอตการเลือกตั้ง นี่คือเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเหตุการณ์ในปีนี้ ขณะนี้ท่านผู้ชมครับ มีการชุมนุมคนจำนวนมากแล้ว มีการยื่นเรียกร้องมาตราเจ็ดออกมาชัดเจนแล้ว แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เพิ่งมีมติบอยคอตการเลือกตั้ง ไปเมื่อ วันนี้เองเป็นการเลือกตั้งซ่อมจากเก้าสสที่ลาออกไปทำหน้าที่แกนนำของการชุมนุมดังนั้นเนี่ย สถานการณ์ต่อไปข้างหน้าเนี่ย ผมว่าไปอีกไม่กี่ป้ายครับ ป้ายรัฐประหารเนี่ย อาจจะเป็นป้ายหนึ่งที่ แกนนำของการชุมนุมเนี่ย คิดอ่านคาดการเอาไว้ คุณสุเทพพยายามปฏิเสธบนเวทีนะครับว่าไม่เกี่ยวกับกองทัพ ไม่เกี่ยวกับการยึดอำนาจ แต่สิ่งที่เดินมาเนี่ย มันจะอธิบายเป็นความสำเร็จเป็นชัยชนะอย่างที่คุณสุเทพต้องการยังไงฮะ บอกว่าจะไปยึดสถานที่ราชการยึดทำเนียบรัฐบาลยึดรัฐสภายึดโน่นนั่นนี่ ยึดแล้วรัฐบาลเขาก็ยังทำงานได้ ผมยืนยันนะครับว่าขณะนี้ทุกส่วนราชการที่คุณสุเทพเข้าไปยึดกุมอยู่เนี่ย งานต่างๆของแต่ละหน่วยงานเนี่ย ก็ดำเนินการได้ตามปกติ แล้วภายใต้สถานการณ์แบบนี้คนเป็นผู้บริหารเนี่ยครับเขาเตรียมแผนสำรองกันทุกหน่วยงานนะครับเผื่อว่ามีการชุมนุมบุกยึด ก็จะต้องมีการจัดวางสถานที่ทำงานใหม่จัดวางระบบการทำงานใหม่ คือไม่มีใครเนี่ย ฝังภารกิจของตัวเองของหน่วยงานที่จะต้องรับใช้ประชาชนเอาไว้กับตัวอาคารที่ทำการนะครับยุคนี้มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นจะไปยึดสถานที่ใดๆก็ตามเนี่ย มันก็ ไม่สามารถจะเป็นคำตอบของการชุมนุมอีก ทางเดียวที่ผมเห็นเนี่ย คือจะพากันไปทางนั้นจริงๆฮะ จะเงื่อนไขกดดันให้ทหารต้องออกมาดังนั้นจึงขอกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ผมว่าการชุมนุมของคุณสุเทพเนี่ย ถ้าจะเรียกว่าชัยชนะเนี่ย ท่านได้พอสมควรแล้วนะฮะ ท่านออกมาเรียกร้องว่ารัฐบาลต้องไม่เดินหน้าพรบนิรโทษกรรมขณะนี้พรบนิรโทษกรรมนี่แช่แข็ง ยาวแน่นอนไม่มีใครแหละครับจะหยิบพรบฉบับนี้ขึ้นมาพิจารณาอีกมันเป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงจบแล้วฮะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะได้ ท่านบอกว่าจะต้องการแสดงพลังให้เห็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยไม่พอใจรัฐบาลชุดนี้ท่านได้แสดงมาเดือนหนึ่งกว่าๆแล้วฮะ ตั้งแต่พฤศจิกายนเต็มเดือนนี่เดือนธันวาคมก็จะล่วงเข้ากลางเดือนอีกแล้วเห็นชัดครับ ว่ามีผู้คนมาเป็นจำนวนมากจริงในบางวันบางวันก็เอาละครับเฉลี่ยกันไปมากน้อยไม่ว่ากันเรื่องจำนวนแต่ได้ทำแล้วได้แสดงออกแล้วผู้คนเห็นแล้วครับว่าท่านก็มีพลังมวลมหาประชาชนอย่างที่ท่านว่า แต่พอเดินไปถึงจุดที่จะปฏิวัติประชาชนเดินไปถึงจุดที่จะมีสภาประชาชนซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วทิศทางบ้านเมืองจะไปยังไงต่อก็ไม่ทราบ แล้วในที่สุดเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการรัฐประหารเนี่ยผมอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้กรุณาทบทวนถามตัวเองฮะ ว่าการตัดสินใจในการออกไปชุมนุมของท่าน ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน กับวันนี้เนี่ย มันยังมีเป้าหมายเหมือนกันอยู่หรือไม่ การประกาศข้อเรียกร้องของเวทีชุมนุม ในช่วงต้นกับวันนี้เนี่ย มันยังเป็นทิศทางเดียวกันหรือเปล่า แนวทางการเคลื่อนไหวของการชุมนุม นะครับในวันแรกๆที่ประกาศกับวันนี้เนี่ย มันยังใช่สิ่งที่ท่าน เชื่อมั่นหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดูกันแหละครับ ถ้าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลได้แสดงออกแล้วเนี่ย ผมว่าขณะนี้เนี่ยท่านติดตามสถานการณ์อยู่กับบ้านเนี่ยน่าจะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าท่าน เห็นด้วยกับการรัฐประหาร ถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่าการรัฐประหารอาจจะเป็นทางออกจริงๆของประเทศ แล้วก็เลยจะออกมาเคลื่อนไหวกดดันเนี่ย ผมว่านั้นก็คงเป็นเรื่องน่าเศร้า อย่างไรก็ตามนะครับคืนนี้ไม่ใช่เป็นคืนที่ผมจะมานั่งประกาศว่าสุ่มเสี่ยงแล้วที่จะมียึดอำนาจไม่ใช่ฮะ ผมยังสบายใจยังอุ่นใจกับท่าทีของบรรดาแม่ทัพนายกองอยู่เพียงแต่ผมดูไปที่การเคลื่อนไหวของการชุมนุมเนี่ย ข้อเรียกร้องก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แล้วชัยชนะอื่นใดที่คุณสุเทพประกาศอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ นอกจากพยายามทำให้เกิดสิ่งนี้ เท่านั้น ท่านผู้ชมครับประการต่อมาที่อยากจะพูดกันนะครับก็คือมีท่าที ของ คน หลายๆกลุ่มที่ออกมาแสดงความเห็นด้วยออกมาเคลื่อนไหวร่วมกับการชุมนุมของกลุ่มคนสุเทพเทือกสุบรรณหนึ่งในนั้นคือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าที่ประชุมอธิการบดีนะครับทปอคนที่เป็นที่ประชุม เป็นคนสำคัญนะครับในที่ประชุมอธิการบดีก็คืออธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์ กลุ่มนี้ออกมาโดยเฉพาะคุณสมคิดเนี่ยก็แสดงบทบาทของความเป็นกลางแสดงบทบาทของความเป็นนักวิชาการทั้งๆที่ตัวคุณสมคิดเองเนี่ยนะครับก็มีบทบาทแอบอิงร่วมงานกับเครือข่ายการเมืองหลังรัฐประหารมาโดยตลอด เป็นเลขาของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดที่มีคุณประสงค์สุนสิริเป็นประธาน ก็เกี่ยวข้องกันอย่างนี้มาแล้วครับ ปรากฏว่าวันนี้ช่วงบ่ายมีคนไปเอาข้อความในไลน์โทรศัพท์ของคุณสมคิดที่สนทนากับคู่สนทนาซึ่งเป็นใครผมไม่ทราบ ข่าวสดออนไลน์เข้าไปเอามาได้ฮะแล้วเขาเปิดเผยแล้วผู้สื่อข่าวข่าวสดโทรไปสอบถามคุณสมคิดว่าใช่ไลน์ของท่านจริงหรือไม่คุณสมคิดรับว่านี่เป็นไลน์ของตัวเอง คุณสมคิดบอกอย่างนี้ครับ บอกว่า คู่สนทนาเนี่ยนะถามว่าวันนี้จะมีคนเยอะไหม คุณสมคิดบอกว่าวันนี้คงไม่มีอะไรครับวันที่หกเนี่ยแต่วันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยจะไปเคลื่อนยึดสถานที่สำคัญวันที่เก้าปิดกทม นี่คือสิ่งที่คุณสมคิดเลิศไพฑูรย์ โพสต์ข้อความไว้ในไลน์ตอนบ่ายปรากฏว่าพอตอนค่ำเอาแล้วครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณทีมงานเขา เพิ่งบอกมา ว่าประกาศวันจันทร์ที่เก้าธันวาคม เป็นวันเผด็จศึกว่าอย่างนั้นนะฮะเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะเดินขบวนทั่วประเทศกรุงเทพเดินมุ่งหน้าไปทำเนียบรัฐบาลต่างจังหวัดเดินไปศาลากลาง แล้วก็ต้องมีคนจำนวนมหาศาลถ้าคนออกมาเยอะชนะเลยคุณสุเทพบอกว่าอย่างนั้น มันก็ไปใกล้เคียงกับสิ่งที่ คุณสมคิดเลิศไพฑูรย์โพสต์ข้อความในไลน์อยู่เหมือนกัน คือผมกำลังจะตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคุณสมคิดอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตกลงชื่อสมคิดหรือชื่อสมคบคิด ตกลงเนี่ยใช้สถานะความเป็นนักวิชาการอย่างเป็นกลางหรือใช้สถานะความเป็นนักวิชาการเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับความเคลื่อนไหวที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ชุมนุมที่จะกดดันรัฐบาล ต้องพูดชัดๆอย่างนี้ครับแล้วผมว่าประชาคมชาวธรรมศาสตร์เนี่ย ก็น่าที่จะสนทนากันเรื่องพวกนี้บ้างนะครับผมเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าที่ประชุมอธิการบดีเนี่ยผมเคารพท่านสถานะของท่านเนี่ย ก็เป็นที่พึ่งที่หวังของสังคมได้ เป็นแต่เพียงว่าก่อนจะประชุมวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยอยากจะให้ที่ประชุมอธิการบดีเนี่ยวิเคราะห์จุดยืนของแต่ละท่านก่อน ว่าเป็นจุดยืนที่ยืนอยู่ตรงกลาง ใช้ศักฐานะทางวิชาการใช้องค์ความรู้สติปัญญาเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมืองหรือเป็นจุดยืนที่แฝงเร้น ในการเลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ อย่างไร คุณสุเทพเอาละครับ วันที่เก้านะฮะซึ่งผมก็คิดว่าคงจะมีคนออกมาจำนวนพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ามันจะมากพอจนเรียกว่าเป็นการปิดประเทศเป็นการยึดประเทศเป็นการประกาศชัยชนะอย่างที่คุณสุเทพว่าได้หรือไม่นี่ ผมไม่เชื่ออย่างนั้น และผมก็ไม่คิดว่า พี่น้องประชาชนนะครับในหลายๆจังหวัดเนี่ยเขาจะออกมาอย่างที่คุณสุเทพประกาศเอาละครับกรุงเทพอาจจะมีคนมากปักใต้บ้านผมเนี่ยก็อาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยออกมาเคลื่อนไหวกันในแต่ละจังหวัด แต่ทางอีสานอีกแล้วฮะทางเหนืออีกแล้วครับภาคกลางอีกแล้วครับภาคตะวันออกตะวันตกอีกแล้วฮะที่ ไม่ได้เป็นพื้นที่ทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์นี่ มันจะมีภาพการเคลื่อนไหวอย่างที่คุณสุเทพประกาศไหม แล้วถ้าหากนับเป็นรายจังหวัดสมมุติว่ามีการเดินขบวนของคนจำนวนมากๆสิบจังหวัดสมมุติเนี่ยนะฮะทั่วประเทศซึ่งมีเกือบแปดสิบจังหวัดเนี่ย เราจะอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมนี้ยังไงอธิบายว่านี่คือมติของมวลมหาประชาชนที่รัฐบาลต้องทำตามหรือแท้ที่จริงแล้วอธิบายว่านี่เป็นความเห็นของคนกลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลต้องรับฟัง แล้วก็นำพาประเทศนำพาสถานการณ์เข้ามาสู่กระบวนการประชาธิปไตย แล้วจะไปยังไงออกทางไหนเนี่ย มันต้องออกตามระบบนี่แหละครับ มันไม่สามารถจะออกไปในวิธีการอื่นได้ คุณสุเทพเนี่ยกล่าวอ้างกรณีรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ย มันสะท้อนความคิดว่า แค่เริ่มต้นเนี่ยก็พาประเทศไทยถอยหลังไปสี่สิบปีแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่น้อยๆนะฮะสี่สิบปีนั่นคือปีสองพันห้าร้อยสิบหกครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะฮะยังไม่ทันประกาศปฏิวัติอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่คิดก็สี่สิบปีแล้ว แล้วถ้าเดินไปต่อเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะต้องถอยหลังไปแค่ไหน ผมคิดว่า วันนี้เนี่ย บ้านเมืองนี้ต้องเดินไปข้างหน้า แล้วเดินไปข้างหน้าเนี่ยต้องเดินไปตามกระบวนการ เดินไปตามกฎกติกาของระบอบประชาธิปไตย ถ้าหากประชาธิปไตยของบ้านเมืองนี้ถูกทำลายเนี่ย มันไม่ใช่รัฐบาลล้มอย่างเดียวนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยก็จะบอบช้ำแสนสาหัสนานาชาติเขาจับตามองสถานการณ์นี้อยู่ วันนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยพบนายกรัฐมนตรีก็คาดหวังให้เกิดการเจรจาและนำพาออกจากความขัดแย้งได้ หลายประเทศเขาแสดงท่าทีอยากเห็นแนวทางประชาธิปไตยของเราเดินไปข้างหน้า และผมเชื่อว่าคนไทยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลก็ปรารถนาสิ่งนี้ ผมไม่เชื่อว่าจะมีคนจำนวนมากจนถึงอ้างได้ว่าเป็นคนส่วนใหญ่ต้องการการรัฐประหารหรือต้องการการทำลายประชาธิปไตยผมไม่เชื่ออย่างนั้น ถ้าเราเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยร่วมกันเนี่ยฮะ สิ่งที่คุณสุเทพได้แสดงออกเนี่ย ผมว่าเพียงพอแก่การที่รัฐบาลต้องรับฟัง ไม่ฟังไม่ได้แหละครับเพราะเสียงที่ออกมาก็ไม่ใช่เสียงเบาๆ ผมไม่ได้พูดถึงเสียงนกหวีดนะครับแต่ว่าพูดถึงเสียงเรียกร้องที่ออกมา พี่น้องประชาชนที่เคลื่อนไหว ทุกคนต้องฟัง แต่ว่า ผมคิดว่าแกนนำของการชุมนุมต้องฟังสังคมด้วยนะฮะว่าสังคมนี้ต้องการอะไร สังคมนี้ยังต้องการประชาธิปไตยแน่นอนสังคมนี้ไม่ปรารถนาที่จะเดินถอยหลังไปแน่นอน มีการแถลงท่าทีของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดของคุณสุเทพแล้วก็เป็นหนึ่งในสสที่ลาออกมาเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าเวทีเนี่ยได้ประกาศวันชัยชนะเนี่ย ติดต่อกันมาแล้วหลายวันประกาศวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดประกาศวันที่สามสิบประกาศวันที่หนึ่งธันวาคม จนวันนี้ตอนสาย คุณเอกนัฏก็บอกว่า จะต้องจบได้ชัยชนะเนี่ยไม่เกินวันที่สิบสองธันวาคม ตอนค่ำคุณสุเทพก็บอกว่าวันที่เก้าเนี่ยจบแล้วชนะแล้วแน่ๆก็จะเห็นว่าเป้าหมายเนี่ยมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามเงื่อนไขของวันเวลา แต่ผมสนใจตรงคำว่าวันที่สิบสองธันวาคมทำไมคุณเอกนัฏถึงกำหนดเอาวันนี้ ก็เป็นเพราะว่าในวันที่สิบสองธันวาคมเนี่ยเป็นวันที่อัยการนัดส่งตัวคุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์ฟ้องศาลอาญาในคดีบงการสังหารประชาชน มีคนสิบกว่าศพแล้วนะครับที่ศาลไต่สวนแล้วชี้ว่าเสียชีวิตเพราะเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐที่ออกมาจากคำสั่งของคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพนั่นเอง คืนนี้บนเวทีคุณสุเทพก็โจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่ายิงแก๊สน้ำตาเนี่ยโหดเหี้ยม แล้วคุณสุเทพก็ขยายภาพต่อไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโหดเหี้ยมยิ่งกว่านั้นอีกคือยิงหนังสติ๊ก ใส่ผู้ชุมนุม แต่ว่าในขณะเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับมีการประกาศเขตกระสุนจริง ปีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศเขตใช้แก๊สน้ำตาต่างกันเยอะฮะ หนังสติ๊กของเจ้าหน้าที่ตำรวจผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันตามขั้นตอนนะครับแต่ผมว่ามันต่างกันมากกับปืนติดลำกล้อง กับสไนเปอร์ที่ซุ่มอยู่ตามตึกสูงซึ่งก็ปรากฏเป็นภาพออกมาเหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละฮะ คุณสุเทพเวลามองไปข้างหน้าก็จะเห็นแต่คนอื่นอะไรที่มันอยู่ปลายจมูกตัวเองอะไรที่มันอยู่กับตัวเองก็อาจจะมองไม่เห็นแต่อย่าลืมว่าสังคมเนี่ยเขาแลเห็น ท่านผู้ชมที่เคารพครับมีกรณีพยายามจะขยายความเรื่องเหตุการณ์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์แต่เนื่องจากเห็นเจ้าหน้าที่เห็นใครต่อใครเขาอธิบายข้อเท็จจริงกันพอสมควร ผมก็เลยอยากจะใช้เวทีนี้เนี่ยพูดสั้นๆนะครับตามเงื่อนไขของเวลาว่าเหตุการณ์วันนั้นมีความพยายามปลุกระดมให้มีการชุมนุมหน้ามหาวิทยาลัยแล้วในที่สุดเนี่ยปลุกระดมกันทั้งวันจนเกิดเหตุกระทบกระทั่ง คนเสื้อแดงเสียชีวิตสามรายบาดเจ็บหลายสิบมีนักศึกษารามเสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็ไปพบศพในรถบัสอีกหนึ่งราย เหตุการณ์นี้เป็นความเสียใจของทุกฝ่ายไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แต่กระบวนการยุติธรรมและการค้นหาข้อเท็จจริงจะพิสูจน์การชุมนุมในสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้นเป็นการบอกเจตนาอยู่แล้วในตัวว่าต้องการรั้วรอบขอบชิดไม่มีการเคลื่อนขบวนไม่ประสงค์การเผชิญหน้าแต่เวทีราชดำเนินมีการประกาศเรียกระดมคนไปหน้ารามคำแหงตลอดเวลา มันไม่มีเหตุผลเลยครับที่ผู้ชุมนุมจะไปมีเรื่องมีราวจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับนักศึกษากับมหาวิทยาลัยเพราะนี่คือการต่อสู้ทางการเมืองไม่ใช่การประหัตประหารไม่ใช่การมุ่งร้ายหมายชีวิตดังนั้นก็ขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบหาความจริงมาให้ประชาชนโดยเร็วนะครับทิ้งท้ายวันนี้ ผมได้ยินที่เวทีของคุณสุเทพ พูดเรื่องการขับไล่ระบอบทักษิณ บางช่วงเวลาบนเวทีก็มีการตะโกนทักษิณออกไปทักษิณออกไป ก่อนนอนท่านผู้ชมช่วยผมสำรวจทีนะครับว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตร กลับเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ สวัสดีครับ